เดิมครับ ข้างล่างไม่มีน้ำต้องสอยข้างบนนะฮะ จริงๆก่อนหน้านี้ก็ไม่มีด้วยนะครับ หลังจากฉีดสูตรสองไป สองครั้งเขา หนึ่งครั้งเนี่ยฮะหนึ่งครั้งแล้วเขาก็มากรีด มากรีดสอยข้างบนแล้วก็มีน้ำแล้วก็ทายาเร่งนะครับ หมายถึงลูกน้องผมนะครับ อันนี้สวนผมเอง เนี่ยเขากรีดแบบ จริงข้างบนยางมันก็ไม่ได้เป็นยางหน้าสองนะเขาสอยแต่ว่าทำซะแบบเละเทะฮะลูกน้องผม คราวนี้ข้างล่างมันก็เริ่มมีน้ำแล้วครับ หลังจากฉีดสูตรสองไปสองครั้งนะฮะ เนี่ยผมมายิกดูมันก็มีน้ำแล้วนะครับ สัก อาทิตย์ก่อนมั้งครับ มายิกดูมันก็เริ่มมีน้ำละ แต่ถ้ายิ่งให้ปล่อยเวลาให้มันนานไปนะฮะ หลังจากฉีดสูตรสองไป สองครั้งนะฮะ เปลือกมันนะฮะ ดูสิครับ เปลือกมันแตกรอบต้นเนี่ยผมชอบนะฮะ ผมชอบมาก คือเปลือกแตกรอบต้นนี้คือมันสร้างน้ำยางได้แบบ เหมือนลอกคราบอะฮะ ลอกคราบเป็นคนใหม่ เป็นหนุ่มเป็นสาวฮะ เนี่ย เป็นหนุ่มเป็นสาวขึ้นมาลอกคราบอะ ลอกคราบทั้งต้นฮะ ลอกคราบจากการฉีดสูตรสองนี่คือมีน้ำยางนะฮะ ทุกต้นด้วยครับ เนี่ย เนี่ย ลอกคราบนี้มีน้ำยางทุกต้นเนี่ย เนี่ยเนี่ย โอ้โห แดงอย่างนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเจาะให้ดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไง โอ้โห เนี่ย เนี่ย โอ้โห ลอกคราบอย่างเงี้ย เอาลองเจาะเลยนะครับ อือหือ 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 ไม่ได้ลึกนะครับ สงสารเลยตอนเที่ยงด้วยนะครับ เนี่ย ผมกรีดยางไม่เป็นด้วยนะครับ ต้องออกตัวไว้ก่อน โอ้ ตรงนี้รกด้วย มีงูป่ะไม่รู้ นี่นี่นี่มาแล้วนะครับ โอ้โห มาเยอะด้วยนะครับ ดูน้ำยางแบบ เข้มข้นเลยนะครับ ซื้อนะครับ เอฟ ซี เพื่อนๆทั้งหลายแหล่ ขวดหนึ่งลิตร สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับ แถมขวดเล็กด้วยครับ สองร้อยซีซี ซื้อไปใช้ไปพ่นเลยครับ ยางกำลังแพงนะครับผม โอ้โห คุ้มครับ โคตรคุ้มเลยนะครับ ซื้อไปใช้ไปฉีดพ่นเลยครับ สวยงามมากนะฮะ โอ้โห อืม น้ำยางนี่เข้มข้นเหลือเกินนะครับผม ดูดิ เห็นมันไหลแล้วแบบ น่าสงสารนะ ตอนเที่ยงด้วยเสียดายด้วยนะครับ เนี่ยอาบไปแล้วครับ นะครับ ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี อาจารย์ต้นน้ำหมักสูตรสองนะครับ สวัสดีครับ